สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนกลับมาพบกับช่อง Susy Porrelli Channel เช่นเคยเนาะค่ะเนาะนี่เป็นเวลาช่วงช่วงเช้าค่ะมื้อนี้เข้างานเก้าโมงเนาะค่ะเนาะก็มีเวลาจะพาเพื่อนๆไปชมอ่าต้นฟักทองสุเคยปลูกฟักทองไว้ละสุไว้หน้าต่างเนาะต้นเขาใหญ่ขนาดนี้ล่ะแล้วบัดทีนี้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมันเริ่มคานเริ่มยาวไปเรื่อยเนาะค่ะก็เลยได้ย้ายเขาลงมาข้างล่างเคยเอาเขาออกไปไว้ข้างนอกใบเขาแบบพังเบิดค่ะเพื่อนทั้งลมทั้งอากาศเขาเขาเขานอกก็เลยเอาเขาเข้าบ้านแล้วก็เอาทนุถนอมเขาเฮ็ดให้เขาฟื้นฟูขึ้นมาค่ะก็บ่ได้เอาไว้ข้างนอกค่ะแต่ว่าวางติดไว้กับไอ้หน้าประตูเนาะค่ะเนาะมันเป็นกระจกหน้าประตูแล้วก็ให้มีแสงแดดเข้ามาตอนเช้าค่ะให้เขาได้อ่าได้รับแสงแดดนำเดี๋ยวซูจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะว่าต้นเขาขนาดใดแล้วเอาไว้ในบ้านเพื่อนๆคิดเบิ่งฟักทองมันจะเป็นทรงไหน <laughs> มันเป็นการทดลองปลูกซื่อๆค่ะเพื่อนบ่ได้คิดว่าอยากจะปลูกแค่อยากลองซื่อๆว่ามันจะสำเร็จบ่แค่นั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมว่าเขาออกดอกหรือยังเขาเป็นยังไงอยู่ในบ้านบ่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเคยทดลองปลูกบ่เอาปลูกในบ้านเนี่ยแต่พาเพื่อนๆไปเบิ่งเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะนี่เลยเดี๋ยวเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆไอตัวเนี่ยเอามาล่องเขาเพราะว่าเขาจะได้เลื่อยลงมาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะนี่สามารถยืดเขาได้ได้ยาวอยู่ค่ะเพื่อนเขาก็คดอยู่นี่เดียวค่ะเขาบ่ไปไสปลูกไว้สี่หาต้นก็อยู่ในนั้นน่ะสี่หาต้นบ่ได้ถอนออกเลยค่ะเพื่อนคันถอนออกต้นเขาจะแข็งแรงใหญ่อยู่บ่ได้ถอนแค่การทดลองซื่อค่ะเพื่อนนี่ค่ะให้เพื่อนเพื่อนชมเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งใบเขาค่ะเพื่อนนี่อันนี้ใบรุ่นรุ่นแรกเขาค่ะเขาก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาบ้างค่ะตะกี้นี่ไอ้ไอ้ที่ที่มันใหม่ๆนี่ก็คือสุเคยเอาเขาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะเขาโดนลมโดนหยังเขาแบบบอบบางมากๆเลยอันนี้คือใบแตกใหม่เขาค่ะเพื่อนเขาโดนแสงแดดเขาก็เหมือนแข็งแรงขึ้นนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเขาออกดอกกันเด้อค่ะเพื่อนออกดอกมาหลายรอบอะออกดอกนี่แล้วก็ออกดอกได้มือสองมือสามมือเขาก็ฮุบแล้วก็ขึ้นใหม่ดอกเขาดกมากๆกันเพื่อนอันเนี้ยเพื่อนๆเบิ่งดอกเขาเด้อนี่ดกอีหลีพูดนะขึ้นเต็มเลยอ่ะขึ้นทุกมุมดอกอ่ะมีเบิดนี่เห็นบ่คะนี่ดอกเขา นี่คือปลูกธรรมดาเด้อค่ะบ่ได้ปลูกแบบเดี๋ยวจะดึงต้นเขาออกมาให้เพื่อนๆเบิ่ง นี่ค่ะเพื่อนเบิ่ง ไอ้ฟักทองอันนี้ก็คือสุเคยทำอาหารให้เพื่อนๆได้ ได้ชิมกันหลายคนแล้วค่ะ นี่ เห็นเขาบอกว่าเนาะ ถ้ามันออกดอกก็ให้ให้เอาเกสรของเขาน่ะผสมกัน สุก็ใส่ไอ้นี่ค่ะ ไอ้ตัวนี้เห็นบอลเพื่อนนี่เห็นบอเขาเป็นสีเหลืองๆอะสุก็เอาใส่ จุ่มเข้าไปในดอกนี่เอามาใส่ดอกนี่ <laughs> จักสิแมนบอแต่ว่าคือการทดลองของเขาเนาะสุก็เฮ็ดไปเรื่อยแหละ เฮ็ดไปทดลองไป มันสิได้กินลูกบ่ได้กินลูกก็บ่เป็นอีหยังค่ะเพื่อน สุแค่อยากลองปลูกซื่อๆเนี่ยโอ้ย เขาแบบ ดกมากๆถ้าเอา ซูไปผูกเสือกไว้ข้างนอกก็เด้อค่ะเพื่อนนี่ เสือกซู ผูกไว้ข้างๆนี่เห็นบ่คะเพื่อนนี่ เสือกนี่ผูกไว้จังซี่เพื่อว่าจะเอาต้น เขาออกไปไว้แล้วให้เขาเลื่อยตามเสือก แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกบ่ได้อีหลีค่ะเพื่อน สงสารเขาค่ะอุตส่าห์แบบเฮาอุตส่าห์แบบปลูกเนาะ เห็นเขาแบบว่าใบเขาบ่แข็งแรงใบเขาแบบบอบบาง แค่แค่มื้อเดียวอ่ะเอาออกไปยามมื้อเช้า แลงๆสู่เอาเขาแค่นั้นล่ะ ใบเขาแบบ ฟกช้ำดำเขียวเบิด สูก็เลยเอาเข้าบ้านเอามาวางไว้ติดหน้าต่างนี่หม้องนี้ มันก็เป็นเฮาก็เปิดประตูออกไปยามเฮาสิปิดผ้าม่านเนาะยามมื้อแลงเฮาก็เลื่อน เลื่อนเขาเข้ามานี่จักหน่อย จังซี้ เนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งอันนี้นำ เห็นบ่คะเพื่อน นี่ ต้นเงินต้นทองสูเนาะค่ะเนาะ ตะกี้อ่ะสูเอาไว้ในบ้านข้างบนบ้าน แบบเหมือนเขาบ่รอดอะค่ะเพื่อนเพราะว่า เขาบ่มักความความร้อนจนเกินไปเด้อค่ะต้นอันนี้ถ้าเขาร้อนจนเกินไปต่อให้เฮารดน้ำปานใดเขาก็ เนาะเขาก็บ่ชอบแล้วเขาบ่ชอบน้ำน้ำน้ำหลายนำ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดสูก็เลยตัดสินใจเอามาปล่อยไว้ข้างนอกบ้านคือว่าตายก็ตายจั่งซี้นะแต่ว่าผลสุดท้ายก็คือว่า พอเขาอยู่ข้างนอก ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเขาฟื้นแล้วก็งามมากๆเลย สูก็เลยเอาเขามาไว้ในบ้านเนี่ยค่ะเปลี่ยนกระถางเขาเอามาไว้ในบ้านแล้วก็ใส่ ทุบเปลือกคงเปลือกไข่ใส่เข้าไปค่ะเพื่อนงามมากงามแล้วก็ดกเบิ่งพุ่นนะเพื่อนนี่เห็นบ่ งามแต่แล้วใบเขาเหลื่อมมากๆเลยเราบ่ต้องไปถูไปเช็ดเขาเลยอะเนี่ย เขาเหลื่อมแบบโดยอัตโนมัติของเขาเองเพราะอิหยังเพราะว่า เขาโดนแสงแดดลำไรลำไรบ่ร้อนจนเกินไปแล้วก็เขาก็ได้รับความเย็นจากหน้าต่างค่ะค่ะเพื่อนๆสุติดไว้หม้องนี้ยามมื้อแลงเขาก็ได้รับ เขาก็เลยแบบว่า สวยงาม อะต้นที่ซูไว้ข้างบนบ้านน่ะ เขาสวยอยู่แต่ว่าเขาบ่เหลื่อมใบเขาใบเขาบ่เหลื่อมบ่เหลื่อมบ่งามเหมือนเหมือนใบอันนี้ค่ะเพื่อนเหมือนต้นอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ แล้วก็แล้วก็เขาบ่ค่อยแตกกิ่งแตกก้านค่ะเพื่อนเดี๋ยวซูคิดว่าซูจะเอา เขาลงมาข้างล่างเหมือนกันค่ะมันเดี๋ยวให้ต้นไอ้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ต้นเขา ออกก่อน ให้เขาแบบว่าแก่ก่อนเนาะค่ะเนาะได้กินยอดกินหยังเขาก่อนเบิ่งว่าเขาสำเร็จหรือบ่สำเร็จซูก็จังสิย้ายเขาออกแล้วจังเอาต้น เงินต้นทองลงมาเบิ่งเพื่อนๆอุ้ยดอกเขาดกอีหลี บ่อยากจะเชื่อว่ามันจะดกได้ดกดีเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะออกดอกดกมากๆออกดอกหลายรอบแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ่ทันมีเวลาที่จะ อัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งไง มื้อนี้ก็ถือโอกาสเลยค่ะเพราะว่าเข้างานสายจักหน่อยค่ะเพื่อนๆก็เลยได้มาอัปเดต ยังบ่ทันได้อัปเดตน้ำไอ้หมักเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งไอ้ตัวนี้ก่อน <laughs> นี่ สูย้ายลงมาสูเอาวางไว้โต๊ะเครื่องแป้งสูอะ สูก็ย้ายลงมาเห็นบ่พอเขาย้ายลงมาปุ๊บเขาได้รับ อ่าแสงแดดลำไรลำไรแล้วก็ เจออากาศเย็นๆจักหน่อยบ่ได้บ่ได้เย็นจนมากบ่ได้เหมือนอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะเขาก็เริ่มแตกกิ่ง แตกก้านของเขาออกมาเห็นบ่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ต้นน้อยๆนึงก็ยังดกเห็นบ่นี่ นี่เด้อค่ะผู้ใดปลูกให้ให้เฮ็ดคือสูให้เอามาวางไว้แบบนี้ ให้เขาโดนแสงลำไรลำไรอย่าโดนแสงแดดแห้งจนเกินไปหันเขาเขาโดนแสงแดดแห้งจนเกินไปเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเข้ม แล้วก็ใบเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็บ่สวยงามบ่เหลื่อมบ่เหลื่อมบ่ใสค่ะนี่ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไป เบิ่ง ผักอยู่ในกรีนเฮาส์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้มีแดดค่ะเพื่อน มีแดดแต่ว่าก็หนาวอยู่ ออกมาข้างนอกแต่ก็บ่ได้หนาวแห้งมากมาย มาค่ะเพื่อนนี่ กรีนเฮาส์น้อยๆของสูนี่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เพื่อนๆเห็นบ่ <laughs> นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อน ต้นพริกต้นมะเขือเทศที่ว่าสูย้ายลงมาใส่ไอ้ ในกรีนเฮาส์ของสูเนาะค่ะเนาะ เขากำลังเจริญเติบโตค่ะนี่ เขาสมบูรณ์ทุกต้นอีหลีเด้เพื่อนๆ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ค่ะ รุ่นนี้ปลูก ปลูกพร้อมกันที่ว่าอยู่ในบ้านค่ะเพื่อน สูบ่ได้ขยายเขาออกเนาะ เขาหลายแฮง ไอ้ส่วนขยายออกอะคือเก็บไว้ในบ้านค่ะ นี่ค่ะ ส่วนบ่ได้ขยาย บางต้นก็เอาออกมาไว้ นี่ แบบนี้ ส่วน ส่วนอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ที่ว่าสูเคยบอกว่าสูจะแบ่งไปให้หมู่ค่ะ มีต้นพริก ต้นมะเขือเทศ งามงามเพื่อนเบิ่งนี่ ต้นเขาแข็งแรงมากแล้วต้นใหญ่ด้วยนี่เห็นบ่เพื่อนนี่ ต้นเขาใหญ่เขาแข็งแรงงามงามต้นนี่ เดี๋ยวสูจะขยายเขาปลูกอยู่เพราะว่าเขาสวยมากๆเลย เยอะมากๆ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ อ่า พันธุ์ต้นใหญ่อะค่ะเพื่อนพันธุ์ลูกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ยังเบิ่งบ่ทันได้ออกเพราะว่าสูบ่ได้เขียนชื่อไว้ บาง บางอันก็น่าจะเป็นพันธุ์ พันธุ์ อ่า เขาเอิ้นหยังอะ plum tomato อะค่ะเพื่อน ก็ซื้อพลัมเนาะค่ะเนาะ ใบเขาก็จะ แตกต่างกัน นิดหน่อยค่ะ อันนี้ของเชอรี่เห็นบ่ บ่ได้ขยายเขาออก บ่ทันได้มีดิน เดี๋ยวให้มีดินก่อนค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ ส่วนอันข้างในนี่ก็ เห็นบ่ เขากำลังสิใหญ่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ เมื่อวานเอาออกมาตากแดด โอ้ย ใบเหี่ยวใบหดเบิดฟ้าวเอาเข้าอย่างรวดเร็วเลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นพริกค่ะนี่ พริกเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่แล้วค่ะเพื่อน เอาไว้ในนี้ก่อนให้เขาอุ่นก่อนค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็คือ คือพริกที่ว่าสุ สุแบ่งเอาออกมาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนไอ้ต้นใหญ่ๆสุเอาไว้ในบ้านก่อน นี่ค่ะ ยังมีอีกหลายเด้อค่ะเพื่อน ที่ว่าสูยังบ่ให้เพื่อนๆเบิ่ง เพราะว่ามันเยอะแรงสูก็บ่ได้แบบ อัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ว่าสูเอาออกมาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ถือว่า สวยงาม แล้วก็ ต้นเขากำลังพอดี เดี๋ยวให้อากาศดีๆก่อนจั่งเอาออกมาไว้ข้างนอก เฮ็ดเขาเป็นสัดส่วน บ่แน่สูอาจจะซื้อกรีนเฮาส์เพิ่มอีกอันนึงค่ะ อาจจะซื้ออันใหญ่กว่าเดิมจักหน่อย แบบที่บ่มีชั้นเนาะค่ะเนาะ ให้เขาแบบ วาง วางได้หลายกว่านี้จักหน่อยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เอาละเด้อค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูก็จะขอ ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะก็ ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวซูได้เวลาเฮ็ดงานแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ